สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีลุงป้าเอาอาสุขุสุขคน เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ ที่มาหับส้มซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องแก้มบุ๋มสิตำหมักหุ่งกินยามเที่ยงเที่ยง สามคนเด้อพี่น้องเด้อกับน้องกิกกี้แน่แล้วก็ อาอ้วนแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นคนตำพี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ความอ้วนจักส่ำใดพี่น้องเอ้ย โพด โพดโพ ใส่เสื้อลายทหารพี่น้อง ยาน้องกิกิกับสินอนอยู่ทางในพุ่นแหละพี่น้องเห็นแต่มงเด้นะเสื้อผ้าแม่น้องแก้มบุ๋มก็ยับย่างอยู่ กินตำหุ่งนำกันเด้อป้าลุงทุกๆท่านเด้อตอนนี้กำลังสิตำเฮ้ยหมักถั่วนี่เฮ้ยหมักถั่วปีนะ
อืม
ตำแซ่บหมักถั่วปีนะ กำลังสิตำพี่น้องเอ้ยกำลังสิลงมือสิตำ เฮ้ยตัวทาสิเล็บของปานใดนะมื้อนี้
บ่แล้วทาหลายมื้อแล้ว
อืม กำลังสิลงมือพี่น้องเอ้ย
งามบ่
ตำพี่น้องสีมืออาอ้วนคือเก่าเมื่อนั้น จิตใจพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นตำอีก หวานหวานเนาะหมกถั่วเนาะ กินข้าวแล้วจังแม่น้องแก้มบุ๋มจัง ศิลปะหาเหล่าเฮ็ดพี่น้องเอ้ยไผก็คือเอาเฮ็ดมาแท้
แล้วหักป้าให้มันแก่เลย
ไปบ่เฮ้ย ไปกับ
ยังบ่
หาเฮ็ดนะ
สิเมียนเฮือนอยู่
อืมร้อยร้อย
ยังบ่ได้เมียน
เอาหมักหมักกระทินไปล้างลูก กินข้าวกินน้ำน้ำกันคือเก่าเด้อพี่น้องกินอยู่นี่เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ลายโพดประจำมาหงนะ เพิ่นเอาหมักถั่วใส่น้ำพี่น้องเอ้ย อืมกินยามเป็นเที่ยงเที่ยง โอ้โหสิกินยังพี่น้องเอ้ย ผูลูกพระโตกลูกใส่พระโตกข้างในล่างข้างในนี่พระโตก อืม ออกผู้ไหวผู้คนข้างพาผู้ ตอนประเดกสนำเนี่ยเด้อเฮ้ย
ถ้าก็ใส่แต่เป็นนัวบ่
ใส่แต่แป้งนัวกับน้ำตาลหน่อยหนึ่งใส่แล้วน้ำตาล
จังหน่อย
อืม แต่ว่าตัวบ่กินบ่คือเสยเต็งสิบ่ฮ้องได้ว่ะ คันบ่อยากมาเนี่ย ห้องดีลาเจ้าละหิวข้าวกินข้าวสองสามคำแต่เช้า บ่แต่อาอ้วนพี่น้องเอ้ย
หอนตกตกเตะตกเตะ
กำลังสิปรุงพี่น้องถ้าเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มหิวแหละตอนนี้ ถ้าเบิ่งตอนกินพุ่นแหละ ทางนั้นก็ตำแล้วแหละ น้องกำลังสิกินพี่น้องเอ้ย
มา
มากินนำกันเด้อป้าลุงทุกทุกท่านป้าตำมะฮุ่งแล้วก็ขัวตักแตน
มาพี่
ป้าพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
แม่มานั่งทางนี้
กิกกี้สบายดีป้าลุงเลยบ่ลูกหลา
นั่งพี่ แต่แม่มึงนั่งพี่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เรียนไปเลยแม่สินาง กราบสบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุขคนกินข้าวนำกัน หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย จนสั่นเลย
อืม
ป้ายายคันยายเห็นเนี่ยก็ป้าอยากนำเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอยากไปเบิ่งตากล้องให้แม่ดูลูก
ไม่ยัง ไม่ยังไง
คิง
กินกับยัง
ตำหูแสดบ
อืม
อื
หัวมันแต่ยังบ่กิน
ม
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับครับ
แมลงเดี๋ยวให้พ่อว่าเจมพาไปการอีก
ไปบ่เฮ้ยส่วนเต็งนี่เด้อ
ไม่ถ้วยถ้วยเคียวตัว
อืมเต็งสิไปนำ
ได้เต็มถ้วยคือ
อืม
มันไปแป๊บเดียวเนาะ จะไปน้ำเบิ่งมันไปเพิ่น มันไปผู้เดียวเพิ่นแป๊บเดียวเพิ่นก็มา
อืมเต็งสิสั่งโคมไปก่อน กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องวิทหัววิทางแม่อยู่บ่ลูก
อืม
มามากินนี่ล่ะกะ
บ่วิดว่าแจ้ง
อืมอืม อืมหิวข้าว
เพิ่นนอนบ่
อืม ข้าวเพลพี่น้อง หิวข้าวจนสิเป็นอันเดินมาเช้านี้กินข้าวในเดียว
ขนาดว่าสิมาบ่ได้มาซ้ำ
อย่ามันแดดยันบ่ได้มา บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพอน้องแก้มบุ๋มก็บ่อยู่ มาแล้วก็แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิเปลี่ยนให้พอน้องแก้มบุ๋มเผาแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิไปบัดนี้ ต้องเปลี่ยนกันเผาพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ป้าเพิ่นอยู่ผู้เดียว น้องเกกี้กับจักยังเนาะ ยังน้อย อันนี้คือใบขิงเด้อพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินนำกันหลายคนบ่ได้กิน สองสามมื้อเลยเด้ เลี้ยงอาชีพเนาะคือตำตำหุงแกงหน่อไม้เนาะ
อืม
แกงหน่อไม้ก็กินดู กินดูกับบ่เปิดพี่น้องเอ้ย สิแกง <laughs> คือแม่ใหญ่จื้นแกงมื้อนั้นใส่กระปูเน่า <laughs> ใส่กระปูเน่า เราอยู่เยอะ ตัวใส่จากตัวปลาแดง
สาม
กินเบิดเด้อ
โตเลย
อืม อืมแซ่บแซ่บพี่น้องเลย เสียงคางยายพี่เนาะ
โอเค
เสียงคางเรา เอาปากกระตูไว้แล้วสิออกมาเอาไว้
เนื้อแกะ
อืม น้องน่ะบ่อยากมานำบ่
อืม
ไผเมื่ออาวันโตนะ
อืม มาน้ำป่าสนี่ขึ้น
อ้าวกูเห็นแต่มอนหนักบ่แม่นบ่
อืมมาน้ำกันเบิด
อืม
อืม แซ่บจนบ่ปากบ่ว่าพี่น้องเอ้ย
ข่าวตรงมื้อนี้คือข่าว
สีใหม่ สีหวาน
เบื่ออาหาร
เอา เอาให้หมูอยู่หน้าจ้อยจ่อย หมูใหญ่ สมูเต็งเหรอเนาะเฮ้ย
เป็นน้อยกว่าในใหญ่หรือบ่
หืม
เป็นน้อยนะ
นะก็ใส่บ่เห็น
ให้ทำมีเอาให้ใหม่นะ
อืม มีกบสนิทเลยพักพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บอืมบางได้นี่คิดว่า มะเขือคนกินอย่างบางนาวเลย
เชียงผลบ่
อืม
แม่นบ่
ทางภาษี
คือเดี๋ยวนี้
บางแบบนี้นะ
มันฮ้อน
หืม
มันฮ้อน
บ่เผ็ดอยู่
ธรรมดา
ใส่บักหลายๆแล้วมันสิ
ติดต่อไปได้ก่อน
อืมแซ่บเนาะ <coughs> แซ่บแห้ง กินนำกันเด้อพี่น้อง แม่น้องแกบุ๋มมีแต่กินอย่างเดียวเลย มันก็กล้องหน่อยแล้วลูก มาทีแล้ว
มีเสียงก่อน
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย กินจนบ่ปาก อืมสั่งสี่โลพี่น้อง
อ่ะ
อืม
เป็นแลกของบ่เนี่ย
อืม
เราซื้อร้อยนะ
อันนี้คือใบขิงนะพี่น้อง ใบขิง ลองกินดูด้วย
เป็นหมิ่น
อืม แบบเซ่ กดสุดเลยพักพี่น้อง แล้วน้องแก้มบุ๋มจะกินเผื่อเด้อ พี่น้อง <coughs> คลิปนี้ก็สิดามได้พาจากพี่น้องไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไป
สบายดี
สบายดี